วันอังคารที่ ห้า เดือน สี่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตรงกับปีขาน ณ ตำบลป่าสแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เด็กชายดำได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวขนาดกลาง มีพี่น้องร่วมสายเลือดทั้งสิ้น หก คน ตลอดระยะเวลาวัยเยาว์ เด็กน้อยเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ ซื่อสัตย์ มีความมานะ ใฝ่รู้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่มีผู้ใดจะคาดคิดเลยว่า สิบปีให้หลัง เด็กน้อยผู้นี้จะถูกขนานนามว่า สุภาพบุรุษเสือดำ
พอตอนนั้นเราจบประถมสี่แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่เราอยากเรียน เราอยากเรียนต่อเรียนเรียนมัธยม โรงเรียนมัธยมนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่จังหวัดโน่นอยุธยาอโยธยานั่นแหละ เป็นโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย เราก็คุณพ่อก็นำมาฝากกับวัด ฝากวัดไกลๆนั้น เรียนจบนั้นเราก็จะกลับบ้าน ได้รับประกาศนียบัตรจากโรงเรียนก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะอายุย่างสิบเจ็ดย่างสิบแปดเราก็เดินทางกลับสุพรรณ
ด้วยระยะทางที่แสนไกล แต่ความภาคภูมิใจที่มุ่งมั่น เพื่อไปส่งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จแล้ว
ก็เดินทางมาด้วยความลำบากลัดทุ่งนะสมัยนั้นต้องเดินลัดทุ่ง ไม่มีเรือ ยังไม่มีม้าขี่ เดินลัดทุ่งไป ออกใช้สายกินข้าวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ไปที่นู้นก็บ่ายใกล้เย็นก็แวะบ้านลุงก่อน ยุงที่สีอยู่ทางศรีพระจันทร์ แวะบ้านลุง ลุงก็เรียกกินข้าวกินปลาอาบน้ำท่า ลุงยังไม่เล่าอะไรก็ว่าจนเราทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วลุงก็บอก
โชคชะตาที่เปลี่ยนไป ความดีใจมีเพียงชั่วครู่ ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่ยากเกินกว่าใครจะรับมัน มือที่เคยจับปากกา บัดนี้กำลังจะเปลี่ยนไป
ไอ้ดำเอ้ยนี่ไปหาพ่อแม่มึงน่ะไม่เจอหรอกทำไมล่ะลุง พ่อแม่เองก็ถูกโจรมันตีแขนขาหักเว้ย ไปอยู่ที่วัดรักษาด้วยน้ำมันมนต์น้องสาวเองก็ถูกฆ่าตาย แล้วก็ ลูกจ้างห้าคนก็ฆ่าตายหมด เมื่อฆ่าตายหมดยังไม่หนำใจกับพวกโจร ยังเผาบ้านเผายุ้งข้าวเผาจนเกลี้ยง เอาเถอะวะ เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเว้ย ลุงจะไปแก้แทนเองก็คงไม่ได้หรอก หูตาก็ไม่ดีแก่แล้วเองแล้ววะ ตัดสินใจตายก็อยู่ ลุงมีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง พาราคำล่ำลูกยี่สิบกว่านัด มีพระอยู่พวงลุงจะให้เอง ยิงปืนไม่เป็น ลุงจะพาไปหลังที่สวนมะม่วงข้าง หลังบ้านเนี่ยไปลูกไป ลุงจะฝึกให้ยิงสักสี่ห้านัด ให้รู้ทางปืน ลุงก็มอบปืนไปให้
จากไอ้ดำของลุงภายในชั่วพริบตาที่เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต หลังจากหารือกับผู้เป็นลุง ในวันเดียวกันชีวิตทั้งชีวิตก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากสีขาวกลายเป็นสีดำ ก่อนจะถูกขนานนามว่าเสือดำ
บอกลุง แล้วผมจะไปหาผู้เสือได้ยังไงอ่ะมันชื่ออะไรมึงล่ะ บอกชื่อให้อย่างนั้นอย่างนี้ หัวหน้าทีมใหญ่ก็เสือเมี่ยงเสือพรเสือหนอม เหล่านี้ แกก็บอกว่าเอางี้แหละเองเอางี้เอาตังไปสองตะตังลูก ซื้อบุหรี่ตาคล้องหนึ่งซอง บุหรี่นั่นก็สิบมวน ไม่ขีดไม่ต้องไปแช็กไม่ต้อง นุ่งกางเกงเลี้ยงควาย สะพายเท้าข้อง ใส่เสื้อเลี้ยงควายใส่งอบไป ปืนเหน็บให้ดีลูก เวลาเย็นๆประมาณสี่โมงห้าโมงมันจะมาจ้างชุมเสือกัน ที่จะรวบรวมกำลังไปปล้นประจำ ฉุกคิดขึ้นมาแล้วบอกทำยังไงจะเข้าไปใกล้ได้ แล้วก็ชูชูซองบุหรี่ขึ้น บอกว่าลุงครับลุงครับ ให้ผมต่อบุหรี่หน่อยเถอะครับ ผมจะไปบ้านญาติไม่มีไฟมาครับ ไอ้พวกเสือทั้งหลายนั่งอยู่แปลกคนก็ไปไอ้เด็กทารก มายุ่งยากเขาจะไปปล้นกันแล้วมึงรู้ไหม มาขัดจังหวะ คำว่าปล้นเราได้จุดเลยดังที่ลุงพูด จังหวะของเราใจละมุ่นมั่นนะนะ ก้มสูบบุหรี่ก้มดื่มจิบแก้วเหล้าแล้วก็ดื่มเหล้าฟากปืนออกมาทันที จ่อยิงเนี่ยโป้ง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  เรียบร้อยหมดทั้งแปดศพ แล้วก็ เราก็ กำลังนั่นใจมันเหิมฮึกแล้ว ไฟฟ้าปืนคาบายที่พิงมาสองกระบอกลูกอีกห้าแม็ก ใส่ตะข้องตะพายปืนไป
แต่ตลอดความเป็นเสือดำเขาได้สร้างสิ่งที่หลายๆคนต้องยอมรับและขนานนามให้เขาว่าสุภาพบุรุษเสือดำครั้งเมื่อเวลาล่วงเลยกระทั่งเสือดำอายุย่างเข้าสามสิบเจ็ดปี สุภาพบุรุษเสือดำผู้ยิ่งใหญ่ ได้ถูกปิดฉากตำนานแห่งความเป็นเสือ ด้วยความศรัทธาและความตั้งมั่นที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์โดยมีพระสมเด็จเงี่ยมวัดสุทัศน์เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้รับการอุปสมบทณวัดสุทัศน์ และจำวัดณวัดปทุมคงคา ในระหว่างที่จำวัดอยู่นั้น หลวงพ่อเสือดำได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ละทิ้งความเป็นชาติชายแห่งเสือ ไม่เหลือคราบราชาแห่งซุ้มโจร โดยได้หันหน้าเข้าหาศาสนา มุ่งใจตั้งหน้าศึกษาพระธรรม จนกระทั่งเข้าพรรษาที่ห้า ก็สามารถเรียนจบนักธรรมชั้นเอก ก่อนที่จะสละแล้วซึ่งกิเลสแห่งทางโลก โดยออกเดินทางมุ่งหน้าค้นหาสัจธรรมแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการออกเดินธุดงค์แบกกลดสะพายบาตรเดินทางเพื่อศึกษาหาพระธรรมจนกระทั่ง ได้บริเวณพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการจำพรรษาและการเดินทางเพื่อบิณฑบาตในช่วงเช้าเข้าพรรษาในถ้ำแห่งหนึ่ง และก็ได้จำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งนั้นนานถึงเจ็ดปี
แล้วก็เจอว่าเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ท่านธุดงค์เหมือนกัน เจอจังหวัดนู้น จังหวัด กำแพงเพชร กำแพงเพชร แล้วก็พากันเดินขึ้นไปดอยสุเทพไปนมัสการพระธาตุไปเชียงใหม่ไปไดเราะชายโขงไปเรื่อยๆออก นครพนมสกลนครหนองคายไปอุดรนนท์ แล้วก็ไปแพะพิง กับอาจารย์เสา อาจารย์มั่นปุริทัตโต แล้วมาปักกฎที่นี่ก็ไปเจอพุทธทากำนันผลอัจฉะ กำนันที่เนี่ยตำบลเนี่ยตำบลแคราย มีคนมีฐานะไปไปอยู่ดี บอกหลวงพ่อ สร้างวัดกันดีกว่า ผมไปมีผมไปทำบุญไกลเหลือเกินลำบากคลองนี่ก็ยก แหวกคลองจะถึงวัดก็โอ้ยแกงถ้าจะบูด กำนันก็จัดแจงหาไม้ไผ่หานู่นหานี่เกณฑ์ชาวบ้านมาปลูกกระต๊อบขึ้น นี่สาเหตุที่จะเป็นวัดขึ้นทีแรกตรงนี้ณตรงนี้ สถานที่ตรงนี้อ่ะนะ วัดศรีนวลก่อนนั้นไม่มีอะไรหรอก นำมาปักกลด ก็จะเริ่มสร้างวัดเมื่อได้ทราบจากการถวายที่ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็นอนอยู่ในกลดของเรานั้น ปรากฏว่าเรานิมิตฝันว่า สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ท่านจะเด็จมาหาเราโดยที่เราไม่รู้ไม่รู้ท่านว่าภาพท่านใช่หรือไม่ ท่าน ทรงเครื่องชุดรบ แต่ว่า ท่าน ตัดผมสั้นแบบโบราณ เหมือนรัชกาลที่หนึ่ง เราจะจำได้ แต่สร้างวัดตรงเนี้ยต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ต่อต่อทุกอุปสรรคมากมาย ถึงไงก็ต้องสร้างได้ดี แต่ว่า ต้องไปสร้างให้เรา ที่ดอนเจดีย์พนมทวน ไปสร้างสถานที่ให้เราด้วย จึงจะสำเร็จเราจะช่วยท่าน ก็ยืนว่าอยู่กลางแจ้งยกมือขึ้น นะตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้า นิมิตฝันเป็นจริง พระจิตตวิญญาณพระนเรศวรจริงให้เรามาทำจริงๆ ขอเราได้พบทางเข้าดอนเจดีย์เถอะเราไม่รู้จักตรงไหนกันแน่ ไปก็ไปเจอป้ายเขาเขียนไว้ดอนเจดีย์ยุทธหัตถีพนมทวน เข้าไปก็ไปเจอเจดีย์ เจดีย์ตั้งอยู่นะมีน้ำล้อมรอบน้ำท่วมเป็นที่ต่ำๆ ไม่มีใครดูแลปล่อยสเประ นะ แล้วกับประชาชนก็มาวันนั้นแยะ มาก หลายร้อยคนมาเห็นรถตำรวจไปหลวงพ่อไป แล้วก็ประกาศบอกว่าเอาละเดี๋ยวจะมาช่วยสร้างทำมาตรงนี้ให้ นะ ก็เป็นตามตามนิมิตหมายจริงๆวันนี้เราทำเสร็จไปแล้วเก้าสิบสามล้าน พนมทวนดอนเจดีย์เนี่ย แล้วเราก็กลับมาทำวัดชินวลด้วยทำนี้นั่นด้วยทำวัดชินวลสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ทำเอทำก็ทำได้มาเรื่อยๆนะ
หลังจากประสบความสำเร็จในการสร้างวัดศรีนวลธรรมวิมลนั้น หลวงพ่อเสือดำจึงเกิดแนวคิดเพื่อนำประโยชน์มาสู่สาธุชนและประชาชนพี่น้องทั้งหลาย ด้วยกำลังความสามารถในการครองสมณเพศนำพากำลังศรัทธาของมวลชน สู่การอุทิศกำลังกายกำลังใจ กำลังทรัพย์ตามจิตศรัทธา สร้างสาธารณประโยชน์มากมาย เพื่อเป็นทานแก่มนุษย์ผู้เป็นเพื่อนร่วมโลก ให้มีต้นทุนชีวิตและสวัสดิภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาที่หลวงพ่อได้ระดมสรรพกำลังแห่งแรงศรัทธา สร้างโรงเรียนเพื่อให้โอกาสแห่งการศึกษาแก่เยาวชนของชาติ
สามสิบกว่าปี นะนี่แหละสร้างตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ใช่สร้างตรงนี้นะไปสร้างที่อื่นอีกหลายแห่ง อยู่ตรงนี้จะไปสร้างที่อื่นหลายแห่ง ไปสร้างจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทร์ตราดสร้างโรงเรียนกรมน้ำมันไว้หลายสิบโรงทีเดียว หลวงพ่อบอกให้ประชาชนญาติโยมทราบว่า ถ้าเรามีสิ่งสองอย่างสองสิ่งนี้สามสิ่งนี้ขึ้นมาได้ หนึ่งสมองอิ่ม สมองอิ่มมีอะไร มีปัญญาเต็มสมอง สองท้องอิ่ม มีสัปปายะอาหารเต็มท้อง สามใจอิ่ม ได้รับแรงใจศรัทธาจาก ประชาชน ให้น้ำใจให้กำลังใจ ให้ที่พึ่งทางใจ เราก็ทำงานได้เต็มที่
ในช่วงชีวิตแต่ละช่วงนั้นตั้งแต่เด็กจนเป็นเสือและอุปสมบท การศึกษาเล่าเรียนเป็นสิ่งที่หลวงพ่อเสือดำให้ความสำคัญยิ่ง จึงไม่แปลกที่หลวงพ่อจะได้เล่าเรียนกับเกจิอาจารย์ทั้งหกท่าน หนึ่ง หลวงพ่อสุขวัดมะขามเฒ่า สอง หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนครปฐม สาม หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนครปฐม สี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดนเพชรบูรณ์ ห้า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หก หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เหตุการณ์ที่เกิดในช่วงชีวิตที่หลวงพ่อเสือดำอุปสมบทนั้น คล้ายๆกับการฉายหนังเรื่องเก่าเมื่อครั้งที่หลวงพ่อยังเป็นสุภาพบุรุษเสือดำ
การเข้าปล้นนะปล้นกลางวันสิบโมงเช้าเราจะปล้น ให้ลูกน้องล้อมหมู่บ้านใหญ่ๆได้ พับปากกระสอบลงไปวางกับพื้นดิน ตัวข้าพเจ้าเองก็ขี่ม้าเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็บอกประชาชน ใครอยากยิงก็ยิงเสือดำคนเดียวอย่าไปยิงลูกน้อง เพราะเสือดำเป็นคนสั่ง ให้เลือกยิงตามสบาย และประกาศคำที่สองว่ามีทองหนึ่งบาท ถ้าคนจะใส่จะสองสลึง ใส่กระสอบตรงไหนใกล้ๆมีทองห้าบาท ก็ใส่เพียงสองบาทตัดเก็บไว้กินไว้ใช้ หรือมีเงินสักช่างก็ใส่สักยี่สิบบาท เก็บไว้กินไว้ใช้ต่อไปโอกาสหน้า ให้เวลาท่านทั้งหลาย ตัดสินใจเองตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เราจะเป่านกหวีดเลิกการปล้นของเรา ตามระบบที่ตั้งไว้มีสัจจะอย่างนี้ นี่การปล้น เมื่อเจ็ดถึงห้าโมงเย็น เป่านกหวีดเลิก พวกเสือทั้งหลายก็ปิดปากกระสอบเก็บปืน เราก็ประกาศเอากระดาษม้วนประกาศ บอกว่าพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะลากลับ จากท่าน ขอบคุณขอบใจอย่างยิ่ง ที่ท่านมีน้ำใจ เอือบอาเอือบเอื้ออารีเผื่อแผ่เรา
หลังจากที่ออกปล้นแล้วนั้น เสือดำก็จะนำสิ่งของที่ได้มาจากการปล้นชาวบ้านแบ่งออกเป็นเจ็ดกอง โดยทรัพย์สินเหล่านี้เสือดำได้มีการแบ่งแยกสัดส่วนเพื่อสาธารณประโยชน์ ได้มีการแบ่งไปให้วัดหนึ่งกอง โรงเรียนหนึ่งกอง ทุนการศึกษาหนึ่งกอง แล้วซื้อแผ่นดินปลูกบ้านให้คนจนหนึ่งกอง แล้วก็ซื้อไม้ ซื้อไร่ปลูกบ้านคนจนหนึ่งกอง กองที่ห้ากองที่หกเอาไว้ซื้อยารักษาเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนที่เหลือก็เอามาตุนเป็นกองคลังไว้ เพื่อจะให้ประชาชนที่เดือดร้อน สามารถขอเอามาใช้โดยสิทธิสมบูรณ์ไม่มีการเสียเงิน และกองสุดท้ายคือกองที่เจ็ดได้ถูกแบ่งเพื่อเอาไว้ซื้อข้าวสาร น้ำปลา เกลือ ปลาแห้ง ปลาเค็ม กะปิ น้ำปลาพริก สะสมเป็นกองคลังเสบียง โดยหนึ่งเดือนจะมีการออกปล้นสองครั้ง คือในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือน
หลักการสัจจะของสภาพบุรุษเสือดำทำอย่างนี้ เสือใบก็ทำอย่างนี้ เสือมเหสวนก็ทำอย่างนี้เป็นเพื่อนสหายที่รักกัน ร้อนถึงกรมตำรวจในเผ่าศรียานนท์ อธิบดีเผ่าอัศวิน ส่งมือปราบฉกาจของเมืองไทยมีสองนายด้วยกัน พลตำรวจโทประชาบรูณธานิต นายพุนกระดูกงาหนวดงามที่สุด สองพลตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช วันหนึ่ง ล้อมหลวงพ่อในป่าอ้อย จุดไฟเผาทั้งหมดตำรวจร้อยสิบสี่คน จุดไฟเผาทั้งหมดเลย ลุก ไฟลุกลุกท่วมเลยล่ะ เพราะอ้อยใบแห้ง ยังไงตำรวจตบมือเกลียวไงเจ๊ก็เสร็จแล้วเสือดำครั้งนี้จบจบชีวิตแน่ๆเราได้กลับกรมตำรวจได้ไม่ต้องปราบต่อไป แล้วบอกน้องๆสะพายปืนนี้เรียบร้อย ตามกูมาอย่างนี้ไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวาตามออกมาไม่ต้องกลัวไฟ ตามออกมาพ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อทำไม ตำรวจไม่เห็นหรอก ทำให้ไม่เห็น ถอดหมวกชูขึ้น บอกว่าท่านผู้กำกับที่เคารพรัก ผมสุภาพบุรุษเสือดำอยู่ตรงนี้ ท่านอยากจะฆ่าจะยิงพวกผมทุกคนเนี่ย ให้ท่านยิงหมวกลงผมก่อน ยิงหมวกเสียก่อนว่าจะออกหรือไม่ปืนน่ะ ยิงไม่ปรากฏเสียง ก็จบแล้วขี่ม้าเออระเหยกลับมาตามสบาย
ถึงอย่างไรความเป็นเสือก็ไม่อาจจะรอดพ้นกฎหมายบ้านเมืองไปได้ ถึงแม้ว่าเส้นทางการดำเนินชีวิตในรูปแบบของสุภาพบุรุษเสือดำ จะทำเพื่อคนจน แต่ไม่สามารถลบล้างคดีความ ที่ต้องร้อนถึงกรมตำรวจมีคำสั่งให้ส่งมือปราบอันดับหนึ่งลงพื้นที่เพื่อปราบปรามเสือดำ
วันหนึ่ง พลตรีขุนพันธ์นรรักษ์ราชเดช มีหนังสือให้จ่าตำรวจขี่ม้าไปบอก ให้เสือดำ มาดวลปืนกับตัวต่อตัว ที่ทุ่งหันคาชัยนาทเนี่ย เป็นวาระสุดท้ายใครดีใครอยู่ จะได้จบสิ้นที่ดีการปราบเสือภาคกลาง เอาแล้ววะ ไอ้ดำมึงกูครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเว้ยเห็นกันแล้วเว้ย บอกนี่ปืน ไม่สามปรีด หมุนโดดตัวนี้ผมใช้มือซ้ายพอใช้มือซ้ายสลัดสองมือใช้มือซ้ายยิงโป้ง กระสุนเข้าไปอุด กระบอกปืนของท่าน นี่ความแม่นไหมล่ะ ท่านงัดปืนเข้ามาดูเฮ้ยไอ้ดำอย่างงี้ใช่ไหมวะ ฉะนั้นคุณพันก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใครบ้าง แล้วก็ตอบท่านเอาสมุดให้ดู ท่านก็กอดคอแล้วบอก ไอ้ดำเว้ย มึงกับกูลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน ถามจริงๆลูกผู้ชายมึงตอบลูกผู้ชายมึงเลิกเป็นเสือได้ไหมวะ แล้วตอบเป็นลูกผู้ชายเลิกได้ท่าน แต่ท่านต้องตอบผมได้เหมือนกัน เลิกปราบเสือภาคกลางได้ไหมให้กลับใต้ซะ ได้ และแกบอกว่า มึงไปอยู่ที่อื่นซะ เปลี่ยนชื่อซะ อย่าให้มีชื่อนี้ แล้วก็บวชซะตามที่มึงปรารภกับกูว่ามึงขอบวช
หลังจากวันนั้นได้ปิดตำนานสุภาพบุรุษเสือดำจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ลง แต่กลับเป็นจุดกำเนิดของหลวงพ่อเสือดำจอมทัพธรรมแทน ท่านเดินสู่ร่มกาสาวพักตร์ ล่วงเลยมากว่าสามสิบปี นอกจากเรื่องของการศึกษาแล้วนั้นหลวงพ่อเสือดำยังคงแนะแนวทางปฏิบัติอันเป็นมหามงคลต่อชีวิตและสร้างความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตให้เจริญและมีความสุขด้วยธรรมะ เรื่องของการมีเมตตากรุณาและที่สำคัญนั้นหลักธรรมประจำใจที่ทุกคนพึงมีนั่นคือ การเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณคน และความสำนึกระลึกรู้คุณแผ่นดินเกิดของตน
อาตมาเคยเขียน สดุดี เทิดทูน ความดีพระองค์ท่าน เมื่อคราวตีฝ่าวงล้อมออกจากอโยธยา ได้ชวนทหารสามร้อยกว่า ที่จะไปตั้งมั่น ยึดเมืองจันทบุรีเป็นเมืองร่ำรวยขอความร่วมมือมากอบกู้ เอาโยธยากลับคืนมาให้จงได้ อาตมาก็เขียนด้วยสมองเองผิดถูกก็พี่น้องประชาชนญาติโยมฟังแล้วก็เข้าใจด้วย นะจะถูกจะผิดไม่รู้ได้แต่มีความปรารถนาอย่างนี้ มีความตั้งมั่นอย่างนี้ เขียนไว้ว่าที่องค์ตีกว่าบนล้อมออกประตูชัยทุ่งมะขามยองเลี้ยวเข้าอำเภออุทัยจังหวัดอโยธยาเขียนไว้เลยว่า พระมุ่งหน้ากว่าด่านอลีราช เข้าฟันฟาดดาบฝ่าจังอาถรรพ์ ตีกว่าวงล้อมสู้ผู้รุกราน ที่ยึดบ้านอโยธยาราชธานี แม้มีกำลังน้อยห้าร้อยกว่าประหารกล้าต่อสู้รู้ทางหนีหลบไปสร้างกำลังตั้งวิธีจันทบุรีใหม่มั่น พระบัญชาทรงฝึกไพร่พลให้คนกล้าสู้กลับมากู้กรุงศรีที่ถูกผานทำลายล้างศัตรูพ่ายถึงวายปราณ กับถิ่นฐานอโยธยาอย่างอาองค์โอ้หนออโยธยาตอนชูดาบขึ้นโยม ชูดาบขึ้นหลังม้าชะแง้ลงไป พระพักทางซ้ายหน่อยโอ้หนอโยธยาเคยกล้าแกร่ง เกินฝ่าแรงจะสร้างได้ตามใจประสงค์ ทั้งวัดวาอารามเขตคามคง เคยยืนยงเหลือแต่ซากยากจะครอง พระมุ่งหน้าหาทางสร้างเมืองใหม่ หวังพระไทยยิ่งใหญ่ไม่เป็นสอง ลงสู่ได้สร้างได้เป็นเมืองทอง เข้าครอบครองอาณาจักรราชธานี ทรงพระนามว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี บารมีเทิดพระองค์ทรงศักดิ์ศรี ตากสินมหาราชสดุดี พระผู้มีพระคุณบุญเกริกไกรทรงกู้ชาติกู้แผ่นดินถิ่นกำเนิด สุดประเสริฐเลิศร่าจะหาไหน ทรงขยายอาณาเขตประเทศไทย จุดว่างไกลใครไม่กล้ามารุกราน
นอกจากเรื่องของการศึกษาและสาธารณประโยชน์ที่หลวงพ่อเสือดำได้ให้ความสำคัญที่มีผลต่อการสร้างคนสร้างชาติแล้ว หลวงพ่อเสือดำยังเป็นบุคคลผู้หนึ่งที่เน้นย้ำในแนวทางการปฏิบัติสนับสนุนให้ศิษยานุศิษย์และบุคคลทั่วไป ให้รำลึกและสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณของบูรพกษัตริย์ไทย ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์ไว้ให้ลูกหลานได้มีแผ่นดินอาศัยจนมาถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัดศรีนวลธรรมวิมลมีอายุย่างเข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า นับตั้งแต่การก่อสร้างด้วยพลังศรัทธา โดยอาศัยการร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงศรัทธาก่อสร้างตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ และในปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีการก่อสร้างบุญกุศลด้วยงานจุลกฐินครั้งยิ่งใหญ่ นับเป็นครั้งแรกที่หลวงพ่อเสือดำมุ่งหวังอยากให้คนไทยได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพกษัตริย์ไทย ทุกพระองค์ที่ทรงเสียสละเพื่อแผ่นดินไทย
ด้วยจิตสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อผืนปัตตภีไทยหรือผืนแผ่นดินไทย มีสติมั่น มีใจมั่น มีความนึกมั่นคง ดำริขึ้นมาบอกอาตมาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อาตมาก็เลย ได้แนวคิดจากสองท่านนี้แหละสองคนนี้แหละ นะ เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและแผ่นดินเป็นราชานุสาวรีย์ นะเป็นการสร้างเทิดพระเกียรติที่พระองค์ได้ทรงเสียสละ แม้กระทั่งเลือดเนื้อชีวิต รักษาผืนปัตตภีไทยหรือแผ่นดินไทยมาให้ลูกหลานมีที่อยู่ที่สถานปัจจุบันนี้ ในวันที่เก้า ถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายน พฤศจิกายนญาติโยมทั้งหลายคงจะได้เห็นสง่างาม นะสมพระเกียรติ ที่พระองค์ได้เสียสละ แกะด้วยไม้สักทอง ช้างสามเชือกจตุรงคบาทพร้อมสมพระเกียรติประดิษฐานไว้ที่วัดศรีนวลนี่ ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง เอาไว้บ้างบุคคลข้างหลัง ขอเจริญพร
ก็มาเจอหลวงพ่อทวีศักดิ์นะ แล้วท่านก็บอกว่าท่านคือเสือดำ นะคือเสือดำแล้วก็เคย เคยปะทะเคยเจอกับ คุณพ่อ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช นะฮะแล้วก็ จากนั้นก็ท่านก็บอกว่า ท่าน เลิกเป็นเสือ เพราะพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช นะว่า คาดคั้นว่าถ้า ถ้าเลิกจากการเป็นเสือก็ จะไม่ดำเนินคดีก็ไปตามในฐานะ พุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง แล้วก็ พี่ก็เอาอัฐิของคุณพ่อพลตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชเนี่ย ไปถวายท่านไว้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ภาพถ่าย นะภาพถ่าย แล้วจากนั้นท่านก็ เล่าให้ฟังว่า ความรู้สึก ของ ยุทธนะฮะ แล้วตัวท่านเองเนี่ยเชื่อว่า พลวิญญาณของคุณพ่อ คือพลตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชเนี่ย ก็คงจะ วนเวียนอยู่ที่นั่นด้วยในฐานะที่ หลวงพ่อเนี่ยท่าน ท่านยกย่องพลตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช นะฮะ ก็ผมก็ ในฐานะฐานะทายาทคนหนึ่งก็ มีความรู้สึกภูมิใจ ดีใจนะฮะ ก็ร่วมทำบุญกับท่านตลอด ก็ไปมาหาสู่กันก็ มันเป็นเป็นเรื่องธรรมดาที่ถ้าท่าน ยกย่อง คุณพ่อพลตรีขุนพันธราชเดช เราก็ ไป มีอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยช่วย